สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ มาคลินิกนะคะ มาอัปเดต หน้าอกนะคะ คือจะบอกว่าหมอเขานัดนานแล้ว แต่ว่ามันติดช่วงโควิดก่อนจะไปชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ช่องของเราด้วยนะ วันนี้ก็นี่เลย มากัน อันนี้ตากล้องของเรา สภาพ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในคลินิกกันเลยนะคะ วันนี้ก็เขาความจริงเขานัดนวดนมตั้งแต่ช่วงประมาณครบเดือนหนึ่งแล้ว แต่นี่ได้ประมาณ ทำตั้งแต่ยี่สิบธันวาเอ้ย
ต้องไปดูคลิปแล้ว
เออ ทำตั้งแต่ตอนนั้นแหละคลิปที่แล้วจำไม่ได้วันที่เท่าไหร่
แต่วันนี้มาอัปเดตให้ดู
ใช่วันนี้มาอัปเดตให้ดูนะคะว่า
มาตามหมอนัด
เออมาตามหมอนัดความจริงเขานัดนวดตั้งแต่เดือนหนึ่งแล้ว แต่ว่าโควิดเนาะไม่กล้าออกจากบ้านก็เลยไม่ได้นวดนะคะ ก็เลยนี่เลยหมอเขานัดมาวันนี้แทนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันเลย เราก็อยู่ด้านในคลินิกแล้วนะคะ จะบอกว่าวันนี้นะ เขารวมตัวสาวสวยที่ทำนมที่นี่ แล้วก็จะบอกว่าแต่ละคนนมใหญ่มากสวยมากดังด้วยนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศด้านในเลย คือพลอยทำที่นี่จริงๆนะ โอเคคลินิกนะคะ ดูสาวๆเลย บรรยากาศสะอาดด้วยนะ พี่ๆดูแลดีมาก
คิดว่าสองนาทีแล้วนะ
เราก็เน้นแบบกลุ่มเป้าหมายไปทางพริตตี้ที่แบบเขาต้องการแก้นมทำมาแล้วนมพลาดหรือว่าคับซีมาแก้กับเราเยอะมาก
อืม
แล้วก็คุณหมอได้แก้ปัญหาก็คือเย็บเลาะใหม่ให้แล้วแก้แก้หางผืดให้แล้วก็เย็บข้างให้เวลาปกติอะถ้าทำที่อื่นอะนมจะไหลออกข้างเนาะอันนี้พูดง่ายๆเลยนมจะไหลออกข้างเวลานอนปุ๊บนมน้องจะเทเนาะ เป็นไหมจริงไหม
จริง
เออนมนมเทนมเทแล้วแบบรู้สึกว่าเอ้ยนมเทไหลออกไปหมดเลยเหมือนแบบนมแบนไปเลยอะไรเงี้ยแต่พอทำที่นี่ปุ๊บนอนปุ๊บนมมันจะตั้งเต้าแบบเป็นลูกสวยเลยอาจจะห่างแค่นิดนึงอะไรเงี้ยแต่ถามว่าแก้ปัญหาได้ไหมแก้ปัญหาได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนินนมสูงขึ้นถูกไหมคะ
ก็ไม่ต้องติดปีกนกเลย
ไม่ต้องปิดเออใช่เนินนมสวยขึ้น
ใช่ ปิดจุกอย่างเดียวออกบ้านเลย
สวยใช่ไหมโอเคสวยแล้วก็ เอ่อนอกจากนี้ของน้องก็จะเป็นเราคุยกันถึงเคสแก้ว่าทำไมเลือกที่นี่เออมั่นใจแล้วแล้วทำออกมาเป็นยังไงพี่ก็ต้องถามพลอยว่าทำน้องทำออกมาเนี่ยรู้สึกแบบพอใจไหมเป็นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาพูดถึงเซบินอ่ะเซบินของน้องทำใหม่เลยนมสวยมากแล้วสวยจริงๆเราเราก็ไม่ได้อันนั้นกันเนาะ เอ่อต้องเข้าใจความว่านมสวยของแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันแล้วก็รูปร่างสรีระไม่เหมือนกันนี่เราก็จะมาพูดว่าเออน้องอ่ะเหมาะกับแบบเซบินเพราะเนื้อนมเดิมเขาอ่ะมีอยู่แล้วประมาณสองร้อยซีซีแล้วก็น้องชอบทรงแบบพุ่งๆใช่ไหมคะพุ่งๆเวลานอนนมไหลออกข้างไหม
หนูนอนตรงอย่างเดียว
<laughs> นอนตรงอย่างเดียว <laughs> นอนตรงปุ๊บมันนนมอ่ะมันก็จะพุ่งขึ้นใช่ไหมเห็นไหมเนินเขาก็จะชัดก็จะคนละ feel กันแต่ละ feel ก็ไม่เหมือนกันแล้วก็ของเฟิร์สจะ feel แบบ mini mini mentor เนาะธรรมชาติเออบิวเองได้เออแกบิวเองได้โอเคก็ประมาณนี้ เป็นคนที่มีเพลงของ
ไหวไหม
ฮะ
ไหวไหม ได้ป่ะ
เขาแบบว่า เกินร้อยมากอะ และคิวต่อไปกูกูเบาไปเลยอะ กูว่ากูก็หนักอยู่นะ
มาตรฐานสูง เคสแรกมามาตรฐานสูงมาก
เออน่าจะให้กูเริ่มก่อนกูจะได้ดูแบบ โอ้โห
ไปละ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเพลงก่อน
พี่เขาซนมากอะ
น้องมาหาพี่เออนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้
ไม่เข้าแล้ว
ซันซิลไม่เข้านะครับปปสเข้าแทน
อ่าอ่าอ่าประมาณนั้น
ตูดตูดตูด
ตูดตูด
อ่าจับจับ
โอ้
ขาไทยขาหมุนหมุนหน่อย หมุนนี่
กลับกัน กลับเลยไหม พี่ พี่ หนูต้องทำแบบนี้เหรอ อ๋อไม่ นึกว่าต้องทำไม่ถนัดเลยอะ ทำไม่ได้ ซ้อมก่อนซ้อมก่อนเดี๋ยวไปสู้เขา
พี่เต้ไปจัดที่จาน
เหนื่อยอะเหนื่อยแทนอะ พอ พอให้ไปดูเขา
นะคะ ใครที่สนใจอยากเสริมหน้าอก inbox ได้เลย นะคะ ใครที่ดูอยู่อยากเสริมหน้าอก inbox มาได้เลยนะคะ
โอเคครับนั่งเลย
อันนี้ก็กดอีก
หน้าหนูซีดเลยค่ะพี่เฟิร์สอ่ะ
ถอดเลยไหม
เออถอดเลยไหม ถอดเลยสวยกว่าไหม
ไม่สวย
พี่เฟิร์สหน้าหนูอ้วนเลยค่ะพี่เฟิร์สอ่ะ
เออโอเคเออได้ได้ได้สวยสวยสวยในนี้สวยเนาะ
หนูแรกไม่ค่อยเป็นเลยอ่ะ
เออ แรกไม่ค่อยเป็นพลอยเต็มที่เลยนะเต็มที่เลยเหมือนเฟิ เลย
โอ้ยต้องเต้น
ไม่ไม่ไม่ต้องเต้นแต่แบบตามสไตล์เราอะตามที่ความถนัดอะไรอย่างเงี้ย ของน้องพลอยต้องเด๋อเอาใบยิงคำถามมาแล้วก็มาพูดกัน
สาม
โอเค สวัสดีค่ะ โอเค น้องพลอยเนาะมาเลือกแก้นมที่โอเคคลินิกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้น้องพลอยมีปัญหาเอ่อทำนมมาแล้วเนี่ยมีปัญหายังไงบ้าง
มีปัญหาเยอะเลยค่ะ คือว่าหน้าอกห่างนะคะ แล้วก็เป็นผังผืดข้างซ้ายนะคะ เยอะมาก แล้วก็หัวนมไม่เท่ากัน
เนาะ
แล้วเวลาแบบถ่ายแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่สวย คือใส่แบบถ้าเราไม่ใส่ปีกนกหรืออะไรเงี้ย ก็คือนมห่างไปเลยใช่
ไม่ดันนมห่างเลย นอนนมก็ไหลออกข้าง
ใช่
แล้วก็ประเด็นสำคัญเลยก็คือนมแข็งใช่ไหมเป็นปัญหามากในการใช้ชีวิต
ใช่ ใช่
เวลานอนปุ๊บแฟนก็ไม่ประทับใจเป็นส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือเนินนมเนาะไม่แทบไม่มีเนินนมเลยใช่ไหมคะก่อนหน้านี้
ใช่ ใช่ ถ้านอนคือไม่มีเนินนมเลยค่ะ ออกข้างอย่างเดียวเลย
ขั้นตอนการทำก่อนหน้านี้น้องพลอยมีปัญหามากอุ้ยคุณหมออุ้ยทำเทคนิคยาเบลอแล้วก็ยาชาใช่น้องพลอยเป็นกังวลมาก
ใช่
ใช่พี่พลอยกังวล
เลยว่า
กลัวมาก
มากกลัวในห้องผ่าตัดจำบรรยากาศได้เลยพี่พลอยกลัวมากๆนะคะ
กลัวจริง
ใช่คือจะขอยาสลบอย่างเดียวเลย
แต่ว่าก็ผ่านจุดนั้นไปได้
ใช่อ่ะแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องทำเทคนิคอย่างที่คุณหมอบอกเพราะคุณหมอบอกแล้วว่าเทคนิคยาเบลอและยาชาเนี่ยเน้นความปลอดภัยเป็นหลักเนาะ
คือกลัว ใช่
แล้วผลสรุปว่าเป็นไงบ้าง
คือนอนอยู่แล้วอยู่ๆหมอบอกว่าใส่แล้วนะ งงเลยแบบเสร็จแล้วนะข้างหนึ่งเดี๋ยวหมอกำลังเอาอีกข้างหนึ่งออกนะ คือเร็วมากไม่เจ็บเลยค่ะ ตอนแรกคือกังวลมากคือกลัวแบบจิตตกไปหมดเลยอะแต่ว่าพี่พยาบาลพี่แอดมินเขาจะจับมือเราตลอดเวลา เพราะว่าพลอยเป็นคนที่ขี้กลัวมากเขาดูแลตลอดเลยแบบจับมือตลอดถ้าเรากลัวหรือเราเกรงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะจับมือเราแบบไม่ต้องกลัวนะจับยันทำเสร็จอะค่ะ
ทำ
ถ่ายแบบทีนึงเราก็ต้องใส่ปีกนกแต่ด้วยบะด้วยบางชุดอะไรเงี้ยมันไม่สามารถที่จะใส่ปีกนกได้จะปิดจุกอย่างเดียวคือมันก็ไม่มีหน้าอกเลยแต่พอทำที่นี่นะคะที่โอเคคลินิกได้แก้แล้วรู้สึก happy มากไปไหนไม่ต้องใส่เสื้อในไม่ต้องใส่ปีกนกคือทุกวันนี้ไม่ต้องติดปีกนกให้เสียเวลาเลยค่ะปิดจุกอย่างเดียว
ปิดจุกอย่างเดียว
ใช่ปิดจุกอย่างเดียวแล้วออกออกบ้านได้เลยถ่ายแบบก็คือใส่บิกินี่ปิดจุกสวยเลย
แล้วก็สุดท้ายเลยอยากฝากอะไรสำหรับคนที่กำลังเลือกตัดสินใจทำหน้าอกหรือว่าแก้หน้าอกแล้วต้องเลือกคุณหมออุ้ยเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝากฝากหน่อย
พลอยก็อยากแนะนำนะคะพลอยแนะนำเพื่อนไปสองคนแล้วมาจองที่นี่แล้ว
เราก็จองแล้วทำแล
ใช่
้
จองแล้วสองคนเลยคือจะบอกว่าดีจริงๆนะคะแบบไม่ได้โฆษณาเกินจริงนะแต่ดีจริงๆพลอยไว้ใจก็เป็นศัลยกรรมอย่างเดียวนะคะตาที่ไม่เคยแก้แล้วก็หน้าอกจะไม่แก้แล้วอะไรที่ทำกับหมออุ้ยนะคะไม่ต้องแก้เลยมาที่โอเคคลินิกนะคะ
ว โอเค
ครับ
พอดีว่าที่โอเค
ครับก็ได้นี่ว่าลืมลืม
รูปไม่ได้
ไม่ใช่มันนี่มันยั่วไป
อ๋อยั่วไว้เหรอ
เอาเราเราต้องแบบน่ารักนิดนึง
ก็พี่บอกยั่วยั่ว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
โอเค
ก็พี่บอก
แบบยักไหล่ก็ได้ยักไหล่อ่าอะไรอย่างนั้นดีกว่าน่ารักกว่า
ก็พี่บอกยั่วพี่บอกน่ารักนี่ทั้งนั้นอ่ะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออน่ารัก
อีกทีอีกที อ่ามาห้า
พี่ห้ามบอกเซ็กซี่นะโอ้โห
สี่ สาม
เอาใหม่ขออีกที
ห้าสี่สาม
โมติว่าที่ OK Clinic ไทยแลนด์ค่ะ
โอเคสวยค่ะแล้วพอแล้ว
โอเค อ้าวโยนเลย ให้มันเด้งให้มันเด้ง
มันไม่เด้งอ่ะ
อ่าโอเคไม่เป็นไรแบบโยนแล้วก็โดดโยนแล้วก็โดดอย่างเงี้ยเออกระโดดเล่นกระโดดเล่นไป
หนูต้องทำใหญ่กว่านี้เหรอ
<laughs> ใหญ่แล้วสวยแล้ว
อ่าขออีกที อ่ะโยนไปเรื่อยๆครับนิ่งๆกระโดดกระโดดไป
แบบน่ารักใสๆเออ
อ่าอย่างนั้นแหละ
สวยเลย
เรื่อยๆนะขออีกทีขออีกทีตอนเนี้ยเออเล่นๆอย่างนั้นแหละเด้งๆ
พี่พลอยบอก พี่พลอยบอกว่าหนักเลยใช่ไหมพี่พลอยตอนตอนเล่นมันหนักใช่ไหม
หนักนะใส่เสื้อผ้าแน่นๆไม่ได้เลยอึดอัด
อืมใช่เสื้อ
พี่พลอยตัวจริงสวยมากนะคะ
อ่ะโยกค่ะโยกค่ะ
อ่ะห้าสี่สามสองไปครับ อ่า หมุนไปโอเคอย่างนั้นแหละ
โอเคสวยเมื่อกี้พอสวย อ่าได้ได้ได้ค่ะ สวยสวยน่ารัก
ครับ โอเค อ้าวโอเคครับครับตอนนี้ขอนั่ง ยั่ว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 
เออหน้าดื้อมาก
อ้าวอย่างนั้นแหละ น่าดื้อ
หน้าดื้อจริง
น่าดื้อคืออะไร
แต่น่ารักเนาะน่าอ้อนอ่ะ
เออหน้าอ้อนมากหน้าอ้อน
น่าอ้อนน่าอ้อนเหรอ
อันนี้ถ่ายรูปเหรอพี่
หน้าอ้อนนี่แฟนอยู่ตรงนี้หน้าอ้อนหน้าอ้อน
วิดีโอวิดีโอ วิดีโอเอาเป็น
เออได้ได้ได้พี่ชอบเสียงนี้เข้าไหมเข้าเฮ้ยน้องเข้าฟิลด้วยนะใส่แมสเนาะหน้าได้นะ
อ่ะเอาเอา
ได้
เออจริง
ผมไปข้างหลังอ่ะ
ก็แบบว่าแบบ
มันมางอทำนม
แล้วห้าสี่
แบบว่าเออ
อะไรเงี้ย
สามสองแล้วก็สะบัดมาไว้ข้างหน้า
ตัวเองแหมต้องแต่งนมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หน้าอ่อนๆนะ
เป็นแนวคอนเทนต์
เออใช่
หน้า
เล่น
ใช่ทาเลน
อ่อนๆนะ ขออีกที
เอาแฟนก็ได้เออได้ได้
ไปห้าสี่
เพราะพี่เขาก็หล่ออยู่แล้วไง
ได้แป๊บนึง อืม
ห้าสี่สามสอง
ปังเลยทีนี้ ได้ค่ะได้
อ่าพอสวยค่ะ
สวยสวยมากสวย
แป๊บนึงนะ
ไม่มีอะไรขายยานมเหรอ
อ่ะมองไว้ก่อนนะคุณพลอยห้าสี่สามสอง
สวยมากพี่เอาดูดิ
อ่ะเดี๋ยวนี้หันมองกล้องเลยยิ้มยิ้มน่ารักน่ารักเลย
เออ
โอเคยั่วๆไว้โอเคอ่อนๆ
ได้มากพลอยสวย
สวยเป๊ะมาก
ปิดเลยอีกทีนึงปิดมิดเลยปิดไปให้มิดเลยอันนี้ปิดกล้องโอเคครับพอจบ
สวยมาก
โอเคแค่ครึ่งนี้นะคะ อ่ะ
มา
อ่ะ
ห้าสี่สามสองโอเคมองหน้ากันไว้ชิดๆกันชิดๆกันโอเค
ได้ไหม
โอเคชิดเข้าไปเลย โอเคงั้นแหละกระโดดกระโดดไว้ห้าสี่สามสองไป อีกทีหนึ่งค้างไว้ ค้างไว้ก่อนนะ
คนที่ไม่มีนมก็จะเจ็บใจหน่อยไงว่าเออไม่มีอะไรอ่ะ
ตัวนี้คือว่างจองทำได้นะคะพี่เอา
เออ
อ่ะ
โอเคได้น่ารักน่ารัก
อีกทีนึงไปอ้อนไว้มองหน้ากันมองหน้ากันแบบจะเอาของอ่ะห้าสี่สามสองไป
ชาแนลต้องมาชาแนลต้องมา โอเค
เด้งไปเด้งไปเยอะไปก็นิ่งไป
เอาเหรอ ได้ไหมได้ไหม
โอเค
แบตจะหมดแล้วนะคะทุกคนยังไงนะคะ ก็ งานยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวจะมีถ่ายรวมกับพี่ๆเขาอีกนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าสนุกมาก กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ช่องของเราด้วยนะคะ ฝากด้วยนะ เดี๋ยวไปทำงานต่อก่อน
เดี๋ยวเราไปเบื้องหลังเดี๋ยวเอา
แล้วก็แล้วก็หนึ่ง
พร้อมกัน
คลิปเต็มก่อนที่เข้า
สองสาม by โอเคคลินิก
bye โอเคคลินิกค่ะ
ถ่ายไปเบื้องหลัง
อะไรประมาณนี้เนาะโอเค
Make over
Make body
ความสมบูรณ์แบบที่คุณ
ดูช็อตเลย
เอาเหรอ
ตกใจอ่ะยืนแบบนั่นไว้โอเคนางแบบนางแบบหน่อยห้าสี่สาม
Make over
Make body
ความสมบูรณ์แบบที่คุณสร้างได้
by OK Clinic
by โอเคคลินิก
หนูลืมพูดอ่ะ
คัด ห้าสี่สาม
Make over
Make body
เอา
ความสมบูรณ์แบบ
ความสมบูรณ์แบบ เอาอะไรได้
A few moments later.
Make over
Make body
ความสมบูรณ์แบบที่คุณสร้างได้
by OK Clinic เย้
by โอเคคลินิก